สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ใน Among Us ในเวอร์ชันที่เป็น mod นะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะชื่อว่า Medic คือหนึ่งในเพื่อนเราหนึ่งใน crewmate นะครับจะมีความสามารถในการชุบชีวิตได้ครับ แต่เงื่อนไขก็คือต้องลากร่างเพื่อนมาที่ห้อง Medbay ก่อน ถึงจะทำการชุบชีวิตได้นะครับ ถ้าอยู่ที่อื่นไม่สามารถชุบชีวิตได้ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยถ้าเกิดโดน kill ก็ชุบชีวิตตัวเองไม่ได้นะฮะ อ่ะเรามาดูกันนะฮะว่าชุบชีวิตกันได้แบบนี้แล้ว impostor จะทำยังไงนะครับ มันจะวุ่นวายกันแค่ไหน มีอยู่ 6 คนนะฮะ1คนเป็นคุณหมอนะครับ เป็น medic ผมลงท่อได้ด้วย เพิ่งเห็นว่าลงท่อได้ด้วย <laughs> คุณหมอครับ ใครเป็นหมอเนี่ย มารักษาเพื่อนหน่อยเร็ว medic หรือเปล่าเนี่ย มานี่ ใครเป็นคุณหมอ ใครเป็นคุณหมอ <laughs> เอา report ทำไมไม่รอเรียกหมอมาล่ะ อ๋อสีเหลือง ต้องเป็น medic โดน kill แล้ว ใช่ต้องแน่นอน ฉันอยู่ในท่อพอดี สีน้ำตาลเป็น medic เหรอ แล้วเขารู้ได้ยังไงอ่ะ โอ้โหโหวตผมด้วย เห็นไหมโต้งไม่ใช่อะไรก็โต้งตลอดเลยเนี่ย คือคนลงท่อนี่ไม่ใช่ impostor นะเดี๋ยวนี้ ทุกคนลงท่อได้หมด บอกไว้ก่อนนะ อะไรอ่ะ สีเหลือง ฉันมีขยะนะ ไม่มีใครรู้เลยนะ นอกจากตัวเขาเองว่าใครเป็น medic แต่น่าจะโดน kill ไปคนแรกนั่นแหละฮะ น่าจะอย่างนั้น สีเหลืองน่าจะเป็นนั่นแหละ อ้าว สีเหลืองมีขยะนี่ โทษมั่ว โหมดนี้มันต้องรอ medic มาชุบเพื่อนไง แกจะรีบ report ไปไหน สีเขียวเข้ม medic อุตส่าห์เปลี่ยนชุดมา <laughs> นี่มีอันนี้ด้วยฮะ ให้ลากร่างเพื่อนนะครับ แล้วก็ชุบเพื่อนได้ แต่ว่าต้องลากมาที่ห้อง medbay ก่อน โอเค อย่างนั้น <laughs> รอคนโดน kill ก่อน ห้องไฟ แล้วแอบอยู่ในท่ออย่างนี้ตลอดเลยได้หรือเปล่าอ่ะ มันก็จะไม่โดน kill ใช่ไหม เอ๊ะ มีคนลงท่อมาเหมือนผม สีเหลือง ใช่ไหม ถ้าอยู่ในท่อตลอดอย่างนี้ ประตูปิด ประตูปิด ห้องไฟก่อน มีไหมมีไหมมีไหม มีไหม มีใครเป็นอะไรไหม มีใครโดนคิวยัง โอ้นี่ไง ลากไปเลย คุณหมอมาแล้ว ชุบให้เรียบร้อย <laughs> เป็นไงเพื่อน บอกแล้วว่าเราเป็นหมอของจริง โต้งเป็นอะไรก็ได้ เป็นได้แม้กระทั่งหมอ คิวได้คิวไป เดี๋ยวโต้งชุบเอง นี่ไง ชุบมาปุ๊บสแกนปั๊บ เปิดไฟ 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 เปิดเลยเพื่อน เปิดเลย เปิดเลย ไม่ต้องห่วง ถ้าโดนคิวเดี๋ยวชุบเอง โอเคยังอยู่กันครบ ทำงานบ้างก็ได้ มีคนเห็นแล้วนะฮะว่าผมเป็นคุณหมอนะครับ น่าจะไม่ปลอดภัยแล้วเขียวเข้มทำอะไร ฮะ ทำอะไร สีเหลืองทำไมอะ ฉันมีขยะนะแน่ใจเหรอฉันมีขยะจริงๆใช่อ่ะผมโหวตข้าม ผมโหวตข้าม ไม่ต้องห่วงผมเป็นหมอ ใครเป็นอะไรเดี๋ยวชุบให้อ้าวโหวตข้ามกัน3โหวตสีเหลืองกัน3คิวได้คิวไป คิวได้คิวไปไม่ต้องห่วง คุณหมอโต้งมาแล้ว คุณหมอโต้งชุบให้เอง ไม่เด้ออย่านะอย่านะ สีน้ำตาลแน่เลย ดูแปลกๆดูแปลกๆ รูดบัตรก่อน ไม่ได้ทำงานเลยฮะไม่มีใครทำงานเลยเนี่ย นะฮะ มีคนออกมาจากตรงนี้ มีใครเป็นอะไรไหมครับ คุณหมอมาแล้ว น้ำตาลเขียวเข้ม impostor เล่นยากเลยทีนี้ น่าจะยังอยู่กันครบนะฮะ อ้าว สีอะไรอ่ะ หมวกนักบินอวกาศใช่ไหมสีอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน Medic Medic โอ้ แต่งชุดเก้ออีกแล้ว อ่ะไม่เป็นไรอุ่นใจแค่มีคุณหมออยู่ใกล้ๆ ขอลงท่อกันนะ <laughs> คือมันก็จับยากขึ้นนะ impostor เล่นยากขึ้น ทุกคนลงท่อได้หมด แถมชุบชีวิตได้ด้วย เขาเรียกว่าดักเลยใช่ไหมเนี่ยเฝ้าเลยสีเหลืองเอาลากไปเองด้วยอีก ลากมาซ่อน <laughs> นิสัย ทำไมทำอย่างนี้ล่ะสีเหลืองไม่น่ารีบวิ่งมาเลย เพื่อน มีคนลากมาซ่อนตรงนี้ คือมันเป็นฟังก์ชันใน mod นี้นะฮะสามารถลากร่างได้นะครับ impostor ลากได้ลากไปซ่อนได้ ส่วน medic ก็ลากมาที่ห้อง medbay เพื่อชุบชีวิตได้นะฮะเฉพาะในห้องนี้เท่านั้นนะครับข้างนอกไม่ได้ medic หรือเปล่า medic ลากลากกดลาก <laughs> เอาลากลงท่อได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ผิดห้องหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย thank you thank you ต้องโดนคิว ฉันเป็นคนชุบเองแหละสีเหลืองผมพิมพ์ไม่ได้ฮะ ผมไม่สามารถพิมพ์ได้ <laughs> ก็เข้าใจอยู่นะ เพราะว่าฟื้นขึ้นมาแล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวจะรู้ไงเขาคุยไม่ได้ใช่ไหมใช่คือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย impostor ต้อง kill medic ให้ได้ก่อนนะฮะหรือไม่ก็ cooldown น้อยๆหน่อยเพราะไม่อย่างนั้น impostor เล่นยากนะครับ ทุกคนรู้ง่ายอ่ะ แต่เขารู้ได้ยังไงว่าเป็นสีเหลือง ไม่มีใครเห็นนี่ตอนลากไป อ้าว แล้วไม่โหวตสีเหลืองกัน What งั้นผมกลับมามีชีวิตเพื่ออะไร เพื่ออะไร เพื่อกลับมาทำงานเหรอ นายไม่ใช่ ไม่ต้องมาทำเป็นเนียน งานอยู่ไหนเนี่ย เอาตรงนี้ น้ำตาลมีสแกน ไม่ใช่น้ำตาลสิ สีเทานะฮะ มีสแกนไปก็เท่านั้นนะเพื่อน เราพิมพ์บอกอะไรไม่ได้ แต่คุณหมอยังอยู่ แกจะคิวเราอีกรอบนึงเหรอ สีเหลือง ฮะ แกไม่ต้องเลย หยุด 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 <laughs> หยุดเลย หยุดเดี๋ยวนี้ เอ้ย คิวในท่อได้ด้วยเหรอ What คิวในท่อได้ด้วย เฮ้ย สีน้ำตาล report ดิให้ คุณหมอ คุณหมอ คุณหมอไม่เห็นเหรอ อยู่บนท่อเนี่ย medic อะไรอะ เดี๋ยวนะ ตอนแรกใครชุบผมอะ คนนี้ไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่มีใครเห็นร่างผมอะเนี่ย ไม่มีใคร report เลยอะ อ๋อ ร่างโดนดึงกลับไป หรืออะไรยังไง อ๋อ นี่ไง ลากมาแล้ว ลากมาแล้ว <laughs> กดทำไมเนี่ยสีน้ำตาล คนกำลังจะฟื้น ไม่นะ โอ้ my god ปล่อยให้ฉันชุบเพื่อนสิ ฉันคือคุณหมอ impostor ลากร่างได้เท่านั้นแหละ ต้องไม่ medic ก็ลากได้ medic ก็ลากได้เหมือนกัน แกหยุดร้องก่อนได้ไหมสีฟ้าอ่อน ฉันต้องลากไปที่ medbay น่ะ เพื่อชุบชีวิตเขาโกหก แล้วร่างผมหายไปไหมเนี่ย ยังอยู่ไหมร่าง ไม่อยู่แล้วอ่ะ ไม่อยู่แล้วอ่ะ ร่างเราอยู่ไหน หายไปแล้ว แสดงว่าสีน้ำตาลรู้หรือเปล่า แกล้งกันชัดๆเปิดไฟเร็ว นั่นไง ไปแล้วน้ำตาล เฮ้ย อย่า report อย่า report report ทำไม สีเหลือง ฟ้าอ่อนเป็นคน kill ฟ้าอ่อน สีเหลือง ฟ้าอ่อน ฟ้าอ่อนแน่นอน พูดแค่นี้แหละโหวตฟ้าอ่อนเลย สีเหลือง ฟ้าอ่อน อ๋อ ถ้าเกิดใคร report ก็น่าสงสัยนะ เพราะว่าถ้าเป็นคนปกติจะไม่ report จะเรียกหมอมาชุบเพื่อน แล้วไว้ใจสีเหลืองด้วยเหรอไปยืนอยู่ตรงนี้ ไม่นะเพื่อน ไม่ รอคิวสีเขียวใช่ไหมเนี่ย หรือว่ารอดัก อ้าว เรียบร้อย